สวัสดีครับสวัสดี FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้นะครับผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากะสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศครับการหว่านแหนะครับหว่านแหปลาน้ำแดง ปลา น้ำแดงที่เป็นน้ำแรกของปี 2568 ครับเป็นฤดูฝนที่ฝนตกแห้งครับ พิกัดวันนี้ก็อยู่ทางลำปาวครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เป็นลำน้ำปาวนะครับทางอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับบ่รู้ว่าเป็นบ้านใดนะครับหมุนเข้ามาพอเป็นบ้านแหพอดีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ มาลุ้นกันครับจังหวะแรกแหแรกเป็นยังไงนะครับเพิ่งกำลังห่าวเข้ามาพอดี นี่แหละครับผม มาลุ้นกันนะพี่น้องได้สิเป็นยังไงนะครับฝาก FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ยังบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับทั้ง3ช่องทางนะครับ ทั้ง TikTok นะครับ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเอามาแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วครับตัวแรกทางเทิงครับ ทางล่างสิเป็นยังไง อ้าวมาครับ3 4 3 4ตัวอยู่ครับจังหวะนี้ครับ ปวดแล้วครับทางบุญกำลังปวดอยู่ เอาซูมข่อยเบิ้งครับพี่น้องซูมข่อยเบิ้งจักหน่อย นี่ครับ นี่แหละครับก็ ปลาส่วนหลายมันนี่จะเห็นเป็นปลาขาวครับ ปลาขาวสอยปลาขาวกุ้มแล้วก็มีปลากดปลากระแยงปลาตะเพียนปลาขาวเกนะครับ หลักๆก็จะเป็นปลาหนังปลาเกล็ดครับยังไม่ทันเห็นปลาหนังปานใดนะครับ นี่นะครับไหลไปน้ำครับน้ำก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าเพิ่นว่านะครับความลึกนะครับ ไหลแห้งเนี่ยจังน้อยอยู่ นะฝนมาแห้งครับพี่น้องหลังจากฝนมานะครับตกแห้งหลายปลากะมาเลยครับพี่น้องน้ำไหลเที่ยวแรกปลาก็ขึ้นมาเลย แต่อาจจะบ่จูดบ่จัดมาเนี่ย สวดบ่ เอา นี่แหละพี่น้องอาญะคือเก่าเอา สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดไปแล้วครับ โอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเด้อแต่ละจังหวะก็ถือว่า ถือหลายอยู่ครับนี่เป็น10อยู่นะครับ การหาอยู่หากินมานี่นะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นจังหวะต่อไปครับพี่น้อง เพิ่นกำลัง สีห่างแหอยู่พุ่นแล้วครับ เปลี่ยนกันว่านครับว่านแล้วปลดแล้วไปปลดแล้วก่อนกับมาว่านครับเข้าแถวกันว่านเรื่อยๆครับพี่น้อง มีห่านอยู่พุ่นครับฟังพุ่นก็มีห่านครับ1ห่าน2 3เพิ่นก็บางที่เพิ่นก็เข้าคิวต่อคิวกันนะเป็นแถวนะครับว่านลงมานะพี่น้องเอา นี่ครับได้มากก็ไปปลดแล้วก็นี่นะครับเอาไปถิ่มลงในน้ำ ปลดแล้วก็ไปถิ่มลงสิละ พร้อม คือผลว่านพร้อมกันสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อฝั่งผุ่นน้ำครับฝั่งปีน้ำ3 2 1จวด1แหสองไป แหฝั่งผุ่นยังไม่ทันวานครับพี่น้องเห็นป่ะผุ่นนะครับ เนี่ยยังไม่ทันวาน มีอยู่สองฝั่งครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเน้นอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามครับพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยมีอยู่สองผืนสองด่างครับ กำลังไล่มาครับวานแล้วก็ไล่มาทีละพี่น้องเอาเพิ่นจะขึ้นท่าใด เอาไล่มาเรื่อยๆครับพี่น้องน่าจะขึ้นท่าหน้ากล้องนี้ละ อย่างนี้ครับ <laughs> เอามาแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ หายาบ่ มาแล้วครับเอา2 3เอาพอได้ครับพี่น้อง อย่างนี้เป็นไง อย่างนี้ สวดเอาเขาอยู่ครับพี่น้องนี่แหละครับ พอได้ครับพออยู่ได้อยู่ได้กินครับผม เอาฟังมุนกับว่านลงมาอีกแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวรอลุ้นครับตอนเบิ่นห่าวเข้ามาครับผม คือห่าวเร็วแต่เนาะ มีบ่พี่น้องเอามาอยู่2 3พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ เอา1 2 3จวดครับอึบอึบ3แหครับ อย่างวันนี้ครับ เบิ่งกันครับสิเขาวะ มีอยู่3ด่างจังหวะนี้ครับเอาไปจะขึ้นก้อนกัน นี่เป็น เด็กวัยรุ่นอยู่นะครับสองคนนี่ มาหาอยู่หากินครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องเนี่ยนะครับ บางคนนี่ซ้ำนี่ไปหาเลาะหาขี่มอไซค์เล่นอยู่ แต่ว่าทางนี้มันมาหาว่านแหครับพี่น้อง เอาแหนี่น่าจะขึ้นก้อนครับ แหนี่น่าจะขึ้นก้อนครับพี่น้อง เห็นจอมขึ้นมาแล้วนะครับ หาเหมือนกันครับ เขาว่าเอาหาวพร้อมกันไปเอามาแล้วพี่น้องเอา แหนี่ขึ้นมาแล้วเอาฟังนี่ครับ ฟังนี่แหสองครับพี่น้อง เอ้ยอุ้ยสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดเอา ไปแล้วฟังนี่ครับแหสามจวดขาวอีกแล้ว เอา สุดยอดครับผมเอา ได้ถึง3แหครับ รอติดตามแหต่อไปครับผม ห้าวข้างกันครับพี่น้องเอา ลุ้นครับเขาบอกค่อยๆครับพี่น้องเว้าจอบจอบเอา <laughs> แอบไทยครับแอบไทยขามคล้อง <laughs> เอาขึ้นมาแล้วครับ เฮียได้ก็ขึ้นก่อน นั่นนะครับขาวขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอา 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 ขาวขึ้นมาแล้วเฮา จวดจวดอึดอึดอึดเอ้ยสุดยอดอู้ยเฮียนี่กับเขาครับพี่น้องเอา สุดยอดอีพอเฮาตัวนี้โอ้นึกว่าผู้ใด แต่เก่าเห็นแต่อยู่พุ่น อยู่ทาเทิงมื้อนี้มาอยู่ทาใต้ครับพี่น้อง เอา ทีมงาน ผู้จัดการเฮาคือบ่เห็นหรอพ่อไปไส เต้ โอ้นึกว่าผู้ใด <laughs> เอาพอกันที่เขาแล้วพี่น้องทีมงานคุณพ่อเฮาก็ มาถ่ายประจำอยู่นะครับถ่ายประจำ มาถ่ายเพิ่นประจำครับกับทางผู้จัดการ ธนาคารธกส.เซียนปุ้ยนะครับก็หลายผู้หลายคนกับ หูจักมักคุ้นกันนะครับมาเคยมาถ่ายเพิ่นประจำสุปีนะครับพี่น้อง ก็ได้กันอยู่สู่คนนั่นแหละ นะครับเอาลุ้นกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สวดสวดสวด เอาพอได้ครับพี่น้องพอได้ ขึ้นมานี่ครับแต่ละจังหวัดได้สู่บาทครับพี่น้องบ่มีบาทฟ้าวครับแหพุ่นก็ถือแล้วพี่น้องเด้อทางเพิ่นห่าวขึ้นไปแล้วนะครับ เอา ลุ้นกันไปอีกจัก 2-3 จังหวะครับพี่น้องสำหรับการหว่านแหปลาน้ำแดงนะครับช่วงฝนมาน้ำแรกเลยพี่น้อง นะครับทางอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ ก็จะเป็นลำน้ำปาวนะพี่น้องไหลลงไปพุ่นแล้วครับทางเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ก็มีทางเซียนแหเพิ่นมาหว่านแหอยู่ ประมาณ10กว่าคนนะพี่น้องสองฝั่งครับ10กว่าคนสำหรับท่านี้นะพี่น้องเด้อนะเป็นท่าที่ทางทีมงานนี่บ่เคยมาถ่ายทำจ้าเทื่อครับ ก็ย่างหมุนป่าหมุนดงก็มาเห็นรถเพิ่นจอดอยู่นะพี่น้องก็บ่สามารถที่สิระบุพิกัดได้ว่ามันเป็นหม่องใดนะบ้านใดแต่ว่าอยู่ทางลำปาวอำเภอศรีธาตุแหละพี่น้อง บ่รู้ว่ามันอยู่ จุดใดนะครับแต่ว่าก็ ไผอยากมามันก็จะอยู่ถ้ามาต้องมาจอดสะพานแล้วก็ย่างลงมาไกลไกลเติบแล้ว 2-3 โลนะพี่น้องเนาะ มันระบุจุดบ่ได้นะมันบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับพี่น้องมันอยู่กลางทุ่งครับ เอาแต่ส่วนหลายก็จะเป็น เซียนแหที่เป็นชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่มีคนต่างถิ่นเข้ามานะเพิ่นก็สิหว่านกันกินกันประมาณนี้ครับ บ่ค่อยมีคนต่างถิ่นเข้ามาก็ บ่ได้แนะนำนะครับบ่แนะนำนะครับคนที่อยู่ทางไกลมานะเพราะว่าบ่รู้ว่าปลามันสิขึ้นส่ำใดนะพี่น้องเนาะเวลามาถ่ายก็ได้ เอาลุ้นกันต่อครับ นี่แหละครับเขาอยู่คือเก่าแล้วครับผม เอาไป เหียพุ่นกับเขาคือเก่าครับเขาทั้งสองคือเก่า เอาเขาพร้อมกันครับ เอาอีกจักสองเหีย สองเหียสุดท้ายครับผม จะเป็นจังได เอา 3 2 1จวดโอ้ยสวยงามครับ เอา3 บาทสุดท้ายนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับสีได้บ่ เอาอย่างนี้ก็มาก่อนแล้ว <laughs> โอ้จังหวะนี้ครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ แต่ละจังหวะนี้ไหมโอ้สะอ่อนน้ำผลน้ำพี่น้องได้นี่ครับเอ้า กลายเป็นคลิปการบ้านแหครับพี่น้อง คลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วกันครับ สำหรับผมนะครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮามื้อนี้ครับก็ฝากFC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับการลงแหจับปลานะครับปลาน้ำแดงหัวแรกของปีนะครับ2568นะครับพี่น้องเอ้าบอกกันไหมนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ